ช้อนช้อนเยฮายจมามิมามิเดือดมานิช้อนนี่ครับเบบี้ชาร์ปช้อนเบบี้ชาร์ปชาร์เบบี้ชาร์ปชอนเยฮายยิ้มหวาเลยไอ้ยิ้มยิ้มหวาน่อเอเ Là slide shop. Hoa, hỏi, Nè, nè, nè Hướp, hướp Hướp ôi Bip, học, bip. Bip, bip. Bip, cơn, Bip, bip. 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 bye này. Hey, bye 夏林，夏林。